ซาบซึ้งทั้งเอเชีย ‘หลานม่า ทำรายได้ทะลุ หนึ่งพันแปดสิบแปด ล้านบาท ซาบซึ้งกินใจจนกวาดรายได้ทะลุหลัก หนึ่งพัน ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ ‘หลานม่า ภาพยนตร์ดราม่าครอบครัวจากฝีมือผู้กำกับพัฒน์บุญนิธิพัฒน์หลังเข้าฉายในประเทศไทยเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาพร้อมกับกวาดรายได้ไปมากกว่า สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท จากนั้น ‘หลานม่า ได้ออกเดินทางเข้าฉายในประเทศต่างๆแถบเอเชียอาทิอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เวียดนามและอื่นๆสร้างปรากฏการณ์น้ำตาท่วมโรงพร้อมกับทุบสถิติเป็นผลงานหนังไทยที่ทำรายได้เปิดตัวสูงที่สุดในเวียดนามและอินโดนีเซียด้วย โดยมีการเปิดเผยรายได้ของ ‘หลานม่า จากการเข้าฉายในโรงภาพยนตร์แถบเอเชียว่าสามารถทำเงินไปมากกว่า หนึ่งพันแปดสิบแปด ล้านบาท ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยังคงสะสมรายได้เพิ่มต่อไปเพราะยังมีโปรแกรมเข้าฉายอยู่ขณะเดียวกันก็มีกำหนดเข้าฉายในประเทศต่างๆเพิ่มอีกอาทิจีน เกาหลีใต้และญี่ปุ่น จากตัวเลขดังกล่าวทำให้ ‘หลานม่า กลายเป็นหนังไทยเรื่องที่สามของที่ทำเงินผ่านหลัก หนึ่งพัน ล้านหลังจากเคยเกิดปรากฏการณ์นี้มาแล้วกับพี่มากพระโขนง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และฉลาดเกมโกง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ